สวัสดีค่ะ เราจะออกไปรับพิธีกันค่ะทุกคน อุ้ย จะไปรับ พิธีส่งข้อความมาบอกว่า ให้ไปรับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ แต่ว่า น่าจะมีเลทนิดนึงแหละเพราะว่ากว่าจะไปถึงเนาะรถก็ติดกว่าจะต้องกลับรถยูเทิร์นรถ วันที่สิบหกนักเรียนเขาหยุดเรียนกันนะทุกคน อ๋อ พี่ตีขอบอกว่า ขออนุญาตเล่นได้ไหมคะพรุ่งนี้โรงเรียนหยุดแล้วก็ไม่มีสอบ ก็คือหยุดวันพฤหัส เสร็จปุ๊บวันศุกร์ก็ไปสอบแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็หยุดอืม ก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จะแบบออกบ้าน แล้วก็เพิ่งตัดคลิปเสร็จบางส่วน คือวันๆก็ เน้น เน้นลิปมันก็พอ หน้าไม่ต้องตกไม่ต้องแต่งแล้วค่ะทุกคน เนี่ยนะ หาเสื้อคลุมนิดนึง สว่าง แบบไปรับพิธี เมื่อเช้าก็อากาศเย็น ชุดไปส่งแล้วก็ไปรับลูกเหมือนเดิม เราต้องนี่นะ อ้าวอันนี้ของพี่ธีลืมเอาขึ้นไปให้พี่ธี ก็ ฮ่า แล้ว <coughs> นี่ไว้ให้พี่ เดี๋ยวมันจะนิดนึง อ๋อข้างนอกมีแดด ไปแล้วค่ะไปรับพิธีกัน บาย